เรียน พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี คุณสุดาทิพย์ด้วงทิพย์ Destiny Rescue International พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พลตำรวจตรีธินกรรังมาศ รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พลตำรวจตรีศิลา กาญจรักษ์ ผู้บังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี พร้อมด้วย ผู้บังคับบัญชาแขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในนามตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์ ได้จัดการแถลงผลการปฏิบัติ กรณีตำรวจไซเบอร์ รวบครูดีเด่น บังคับทำอนาจารในห้องเรียน แล้วอัดคลิป พบเหยื่อแล้ว แปด ราย เจอคลิปอีกนับหมื่น ตามนโยบายรัฐบาลโดยการจัดการปัญหาอาชญากรรมข้าม ชาติยุค Digital Disruption โดยนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และนโยบายของท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจ กลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต กองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ ไทแคก สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ Destiny Rescue International มูลนิธิ Our Rescue และเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เปิดการแถลงผลการปฏิบัติขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ การปฏิบัติการในวันนี้นะครับเป็นผลการปฏิบัติของ ทีมงาน กองบังคับการตรวจวิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของตำรวจไซเบอร์นะครับ ภายใต้การนำของท่านพลตำรวจตรีศิลากาญจนลักษณ์ ท่านผู้บังคับการนะครับและ ชุดปฏิบัติการ ป้องกันการล่วงละเมิด ทางเพศแก่เด็กและสตรีของตำรวจไซเบอร์เรานะครับ ในเคสนี้นะครับเราได้รับการประสานข้อมูลนะครับ มาจากศูนย์ประสานงานช่วยเหลือเด็กหายและเด็กถูกละเมิดแห่งชาติ โดย คุณ สุดาทิพย์นะครับที่ประสานข้อมูลในครั้งนี้นะครับจนนำไปสู่การปฏิบัติการ ซึ่งกรณีนี้นะครับผมได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่ทาง รัฐบาล ทางท่านผบตรนะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดนะครับที่มีการ ใช้ประโยชน์กับเด็กนะครับมีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กมีการ หาประโยชน์จากการเผยแพร่คลิปลามกอนาจารเด็กและสตรีนะครับ ทางตำรวจไซเบอร์เรานะครับได้ประสานการปฏิบัติ เมื่อได้รับทราบข้อมูลแล้วนะครับจึงได้ลงพื้นที่ทำการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน จนนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิด เราพบว่าผู้กระทำความผิดเนี่ย เป็นคุณครูนะครับ แล้วก็เคยได้รับรางวัลคุณครูดีเด่นด้วย และล่วงละเมิดเด็กที่อยู่ ในโรงเรียนก็ต้องถือว่าเด็กนี่อยู่ภายใต้การ ปกครองดูแลของคุณครูท่านนี้ ได้ทำการล่วงละเมิดเด็กเนี่ยหลายครั้ง และที่น่า สลดใจก็คือล่วงละเมิดภายในสถานศึกษาที่ตนเองเป็นครูอยู่ด้วยนะครับ การจับกุมครั้งนี้นะครับเราได้ตรวจพบพยานหลักฐานอีกจำนวนมากนะครับ ในรายละเอียด ของการจับกุมการสืบสวนนะครับผมจะขออนุญาตให้ทาง ท่านผู้บังคับการนะครับและคุณสุดาทิพย์ ได้ชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนครับเชิญท่านผู้บังคับการครับ
ครับในรายละเอียด
ขยับขยับเข้ามา
ครับในรายละเอียดเรื่องการจับกลุ่มเรื่องการเข้าตรวจค้นและพยานหลักฐานที่ที่เราได้นะครับ เป็นไฟล์รูปภาพเนี่ย จำนวนจำนวนนับหมื่นรูปภาพอาจจะเป็นพฤติกรรมส่วนตัวที่ ที่ผิดธรรมชาตินะครับแล้วก็ มีพฤติกรรมล่วงละเมิดต่อเด็กด้วยนะครับส่วนรายละเอียดการเข้าตรวจค้นการจับกลุ่มและรายละเอียดที่ได้จากการซักถามนะครับเด็ก จะขออนุญาตให้พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ ซึ่งเป็นผู้นำในการตรวจค้นจับกลุ่มคนนี้เป็นผู้อธิบายในรายละเอียดครับ
ครับสวัสดีครับก็ เคสนี้นะครับก็สืบเนื่องจากทางทางเราเนี่ยได้รับแจ้งนะครับจากตามที่ท่านผู้จัดการได้นำเสนอไปนะครับก็คือศูนย์ประสานงานช่วยเหลือเด็กหายและเด็กถูกละเมิดแห่งชาตินะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือว่าเรียกสั้นๆว่า เน็กเมก นะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยได้เซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับของเขาเนี่ยก็จะมีการตรวจจับนะครับ โซเชียลมีเดียที่เป็นสัญชาติอเมริกาครับเมื่อพบว่ามีการอัปโหลดนะครับสื่อลามกอนาจารเด็กเข้าไปในระบบของเขาแล้วนะครับเขาจะ ทำการตรวจวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ อย่างเคสนี้นะครับก็พบว่ามีการถ่ายมีการล่วงละเมิดเด็กผู้ชายนะครับ แล้วก็ location ที่เห็นก็ภายในบริเวณโรงเรียนเลยนะครับก็เลยรีบแจ้ง มาทาง ไทแคกนะครับของไซเบอร์นะครับ ท่านผู้จัดการท่านผู้บังคับการก็รีบสั่งการให้ผมกับทีมงานนะครับทำการ สืบสวนนะครับจนสามารถระบุตัวตน คนร้ายได้นะครับว่าก็เป็นครูที่โรงเรียน แห่งหนึ่งนะครับแล้วหลังจากที่เรานะครับขอหมายค้นเข้าไปตรวจพบ ตรวจค้นนะครับก็พบ ทั้งภาพนะครับที่ได้รับแจ้งมาจาก เน็กเมก นะครับรวมถึงภาพอื่นๆที่ครูท่านนี้มีการถ่ายเก็บไว้นะครับแล้วก็มีการดาวน์โหลดไว้อีกเกือบจะ สองหมื่น ไฟล์นะครับก็ถือว่า เป็นการตรวจค้นที่ได้จำนวนสื่อลามกอนาจารเด็ก ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาดูผู้เสียหายนะครับที่เป็นเด็กนะครับทางเราได้ร่วมกับทางมูลที่ Destiny Rescue นะครับก็คือคุณสุดาทิพย์นะครับได้มีการสัมภาษณ์ คัดแยกเด็กผู้เสียหายนะครับซึ่งคุณสุดาทิพย์เนี่ยก็มีการร่วมกับทางพมนะครับแล้วก็บ้านพักเด็กจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับรายละเอียดของเด็กแต่ละคนนะครับ ขออนุญาตให้คุณสุดาทิพย์นะครับ เล่าได้เอาแค่แค่ที่สามารถที่จะนำเสนอได้ครับ
ขออนุญาตนะคะ ในส่วนของผู้เสียหายนะคะ ก็เป็นเด็กส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชั้นประถมนะคะ อายุก็ประมาณ แปดขวบนะคะ ถึงสิบขวบ แล้วก็ที่เราเจอเนี่ยมีประมาณแปดคนนะคะ สัมภาษณ์ไปแล้ว ไม่ครบนะคะ ประมาณเจ็ดคน แล้ว บางคนก็คือมีอาการตัวสั่นนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูด มีคนมากมายถามค่ะว่าทำไมเด็กถึงไม่พูดนะคะ เพราะว่าเด็กกลัวนะคะ กรณีแบบนี้คุณครูเนี่ยได้กระทำการละเมิดอนาจารเนี่ยมาระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะ ไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นแรกมีก่อนหน้านี้ด้วย แต่ว่าเด็กไม่กล้าพูดนะคะ จากการสัมภาษณ์เหตุเกิดที่โรงเรียนนะคะ ทั้งทั้งหมดเลย ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ น้องไม่อยากที่จะเปิดเผยนะคะ ว่าเขาเป็นใคร แต่ว่า เราก็ได้มีการประสานงานช่วยเหลือต่อไปนะคะ แล้วก็ เราก็ยังไม่หยุดนะคะ ก็ ประสานงานกับพม.ว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมา แต่อยากที่จะ ยกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือการที่ ผู้ปกครองเองจะต้องระมัดระวังนะคะถามไถ่ลูกนะคะไม่โทษเขานะคะเวลาที่เด็กเกิดปฏิกิริยาแบบผิดปกติเงียบผิดปกติหรืออะไรแบบนี้ลองถามเขาดูนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดความไม่ไว้ใจหรือเกิดข้อสงสัยเนี่ยสามารถที่จะถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือว่าแจ้งมาทางไซเบอร์ไทยแขกนะคะหรือตำรวจได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ กรณีนี้นะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับว่า ทางตำรวจไซเบอร์เรานะครับ จะขยายผล ดำเนินคดี ทุก กรรมทุกวาระนะครับทุกครั้งที่ผู้ต้องหารายนี้ได้มีการทำละเมิดกับเด็กนะครับ อย่างน้อยนะครับ ที่ปรากฏ ในคลิปเนี่ยแปดคนเนี่ยก็ถือว่าต้องดำเนินคดีแล้วนะครับ ในแต่ละคนเนี่ย ถ้าปรากฏภาพกี่ครั้ง เราจะทำรายงานสืบสวนจะกล่าวหาดำเนินคดีเพิ่มเติมเป็นรายครั้ง นะครับ แล้วก็จะไม่หยุดนะครับจะร่วมกับทางคุณสุดาทิพย์นะครับในการ ที่จะต้องหาเหยื่อที่เคยถูกกระทำในอดีตนะครับและพร้อม ที่จะ ให้ข้อมูล พร้อมที่จะมาให้การกับทางเจ้าที่ตำรวจ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ผู้กระทำ มีอาชีพ มีสถานะที่ครอบงำเด็กเป็นผู้ที่ต้องดูแลความปลอดภัยกับเด็กกลับมากระทำการล่วงละเมิดเด็กซะเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ข้อหานะครับ ที่เราจะขยายผลดำเนินคดีนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับ การกระทำชำเรา การอนาจาร การหน่วงเหนี่ยวกักขัง การแสวงหาประโยชน์จากเด็กนะครับ และก็โดยเฉพาะ ผู้กระทำเป็นผู้มีอำนาจเหนือเด็ก จะต้องรับโทษบทหนักนะครับในส่วนนี้จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด ทุกข้อหาทุกกรณีครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการตอบข้อซักถามจากสื่อมวลชนครับ
ค่ะไฟล์ที่ผู้ต้อง ไฟล์ผู้ต้องหาค่ะเขานำไปขายต่อไฟล์ที่
ตอนนี้เราขอตรวจสอบก่อนนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราตรวจสอบว่า มีการจัดเก็บอยู่ในเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลของเขา นะครับ
เห็นว่ามีการกระทำอย่างนี้มาหลายปีอะค่ะถ้าตรวจสอบย้อนหลังแล้วพบผู้เสียหายมากขึ้นค่ะจะมีการประสานผู้เสียหายมาแจ้งความไหมคะหรือว่าสามารถดำเนินคดีได้เลย
ใช่ครับ ก็ต้องประสานอย่างไรก็ต้องประสานผู้เสียหายมาให้การยืนยันก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะมีการ ดำเนินคดีนะครับทุกกรณี ทุกการกระทำเป็นรายครั้งเลยนะครับเป็นรายครั้ง
โทษขั้นต่ำกี่ปี
ข้อหานี้โทษหนักนะครับ อัตราโทษ
ก็อย่าง ครับก็อย่างถ้าเป็นกรณีเป็นการกระทำต่อลูกศิษย์นะครับก็ก็จะรับโทษจำคุก ตั้งแต่ห้าถึงยี่สิบปีนะครับถือว่าเป็นโทษหนักนะครับมีโทษขั้นต่ำนะครับก็คือ under เนี่ยห้าเลยครับ
เบื้องต้นเขาให้การว่าอย่างไรบ้าง
เขาให้การรับสารภาพ ทุกข้อหานะครับ ก็น่าจะเป็นรสนิยมทางเพศของเขานะครับก็เราจะเห็นอย่างอย่างถ้าสักสองสัปดาห์ก่อนก็จะมีคุณครูที่ใส่หน้ากากใช้ location โรงเรียนนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น เป็นความชอบในลักษณะเดียวกันนะครับอย่างนี้ก็มีการนำเด็กนะครับเข้าไป ล่วงละเมิดในบริเวณโรงเรียนนะครับทั้งห้องสมุดทั้งโต๊ะทำงานของเขาเอง
ต้องมีกลุ่มเขาต้องเลือกเด็กอายุเท่าไหร่บ้าง
ก็ที่เราพบตั้งแต่แปดถึงสิบสี่ปีนะครับ
ต้องสถานที่ต้องไปโรงเรียน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเจอเฉพาะในโรงเรียนครับ
เด็กแปดคนที่ตกเป็นเหยื่อถูกอนาจารภายในช่วงเวลาไหน ภายในหนึ่งปีพบแปดคนหรือว่าในช่วงเวลา
ช่วงเวลาหมายถึงว่าแต่ละวันใช่ไหมคะในช่วงเวลาเรียนค่ะ
ภายในหนึ่งปีนี่คือแปดคนเลยเหรอครับ
ย้อนหลังไปตั้งแต่เขาบรรจุก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีค่ะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆมาเลยค่ะ
ต่อเนื่องมาตลอดต่อเนื่องมาตลอดแต่แปดคนเนี่ยคือช่วงเวลาปัจจุบัน นะครับเราคงจะต้องมีการตรวจ ไปในอดีตเขาด้วยนะครับเดี๋ยวดูจากภาพคลิปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากรณีทางโรงเรียนมีเบาะแสเพิ่มเติมนะครับก็คงมีการประสานงานกันครับ
เขามีกลอุบายหรือว่ามีมีการหลอกล่อเด็กยังไงบ้างไหม
เขาใช้อำนาจในความเป็นคุณครูของเขาในการที่เรียกเด็กมาแล้วก็เด็กก็ไม่กล้าปฏิเสธนะคะจากคำสัมภาษณ์นะคะคือเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมน้องไม่ปฏิเสธเขาบอกว่าเขาเรียกแล้วก็บอกว่าอย่าบอกใคร
เห็นบอกว่าให้เงินเป็นค่าตอบแทน
ให้เงินเป็นค่าตอบแทนใช่ค่ะสี่สิบบาทถึงร้อยบาทค่ะ ต่อครั้งนะคะ
คือปกติต้องเรียกอย่างนี้ครับอย่าเรียกค่าตอบแทนเลยถ้าค่าตอบแทนเสมือนว่า บอกเด็กว่าเดี๋ยวจะให้เงินนะแล้วเด็กยินยอมแต่ลักษณะนี้นะครับ คุณครูเนี่ยมีอำนาจเหนือเด็กอยู่แล้ว คุณจะพูดอะไรก็ได้มีวิธีการที่จะบังคับ ข่มขืนใจนะครับและเด็กเนี่ย เป็นกลุ่มที่เปราะบาง อยู่ในภาวะที่ ไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะต่อต้านผู้มีอำนาจเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เงินเนี่ยคือให้ผมว่าน่าจะเป็นค่าปิดปากหรือเพื่อให้แก้เกี้ยวมากกว่าหลังจากที่คุณกระทำการล่วงละเมิดกับเด็กและเยาวชนแล้วครับ
เรื่องนี้ทางโรงเรียนเคยรับทราบมาบ้างไหมครับหรือว่าผู้ปกครอง เคยรู้เรื่องแล้วก็แจ้งไปยังโรงเรียนมาบ้าง
เท่าที่สัมภาษณ์นะคะ โรงเรียนไม่ได้รับทราบ แล้วก็ผู้ปกครองก็เพิ่งมารู้ตอนที่มีน้องคนแรกบอกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
เป็นคุณครูสอนวิชา
ภาษาอังกฤษค่ะ
ที่ว่าก่อนเวลาเรียนคือขณะอยู่ในห้องเรียนหรือห้องพักครู
รายละเอียดไม่แน่ใจว่าเปิดเผยได้ไหมคะ
คือเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนอยู่ใน โรงเรียนอยู่ในความปกครองดูแลของคุณครูในโรงเรียนนะครับคือช่วงเวลาก่อเหตุเขาก็คงต้องเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดคนนะครับ
อยากทราบว่าข้อมูลได้มาค่ะเด็กๆส่งตรวจสอบหรือว่ามีผู้แจ้งเด็กๆไป
ข้อมูลที่ได้มานะครับเป็นการตรวจสอบร่วมกันนะครับในกระบวนการที่เราจะต้อง ปกป้องคุ้มครองดูแลเด็กนะครับทางมูลนิธิทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีวิธีการในการตรวจสอบเขานะครับ
คือเขามีการอัปโหลดข้อมูลในระบบแล้วเด็กๆเข้าไปเจอ
ถูกต้องครับ
วิธีการของครูรายนี้เนี่ยเขามีการแต่งตัวเป็นคอสเพลย์อะไรเพื่อที่เด็กหรือว่า
ไม่มีครับ
ในเบื้องต้นนะคะบอกว่าทำมาแบบเจ็ดแปดปีแล้วถ้าสอบย้อนหลังเป็นการคือมันต้องมีการสอบก่อนนะคะในตอนระหว่างสอบสวนนะคะได้สอบข้อมูลย้อนหลังครูไหมคะว่ามันมีการกระทำที่ล่วงละเมิดหรือว่าในโรงเรียนเนี่ย ก่อนที่เขาจะมาประจำการ
เรื่องนี้คงจะต้องประสานกับทางสถานศึกษานะครับที่เป็นต้นสังกัดต่อไปนะครับก็คงเป็นแนวทางที่ ผู้เกี่ยวข้องจะได้นำไปพิจารณานะครับ ครับ ก็จะเรียนเพิ่มเติมนะครับนิดเดียวนะครับอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับผมได้รับแจ้งเรื่องมาเมื่อคืนนี้นะครับว่ามันมีวิธีการในการที่จะหลอกพิชชิ่งข้อมูลส่วนตัวนะครับโดยส่งข้อความมาอ้างว่ามาจาก Facebook อ้างว่าทาง Facebook ของคุณเนี่ยจะถูกลบเนื่องจากละเมิดลิขสิทธิ์การค้าหรืออะไรก็ตามนี่คือข้อความที่ใช้ในการหลอกลวงเลยนะครับ แล้วก็ คำขอร้องเนี่ยท่านเห็นเนี่ยว่าพอจะให้กดลิงก์นะครับ ดูลิงก์เนี่ยนะฮะ ยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยขอยืนยันว่า เป็นของปลอมนะครับ จุดสังเกตครับ นะครับท่านดูนะครับลิงก์ปลอมเนี่ยมักจะสะกดคำผิดผิดถูกถูกนะครับและโดเมนเนี่ยจะเป็น .xyz นะครับ xyc เนี่ยนะครับ ทางแพลตฟอร์ม Facebook นะครับประกาศมานะครับว่าเขาจะไม่ขอข้อมูลส่วนตัวใดๆ หรือขอให้ผู้ทำตามขั้นตอนที่เขาส่งข้อความมาใน inbox นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการกดลิงก์ ที่ส่งมาใน inbox เด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นของพวกมิจฉาชีพหนึ่งก็คือหลอกขอข้อมูลส่วนตัวท่าน สองนะครับอาจเป็นไปได้คือเมื่อได้ข้อมูลส่วนตัวท่านแล้วก็จะเตะท่านออกจาก Facebook ตัวเองแล้วเขาก็เข้ามายึด แล้วก็ทำการแรนซัมหรือเรียกค่าไถ่ Facebook ของท่านหรือนำ Facebook ของท่านนะครับซึ่งมีผู้ติดตามจำนวนมากหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยไปขาย นะครับเหมือนเคสที่เราเคยจับกุมก่อนหน้านี้นะครับว่ามีการ แฮ็ก Facebook แล้วก็เอาไปขายนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน พี่น้องประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับการแถลงผลการปฏิบัติตำรวจไซเบอร์รวบครูดีเด่น